สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพากินลูกชิ้นเด้อมื้อนี้เด้อ ลูกชิ้นปลานะคะ พี่น้องเขาเฮ็ดแปะๆซื้อใหม่ๆฮ้อนๆเลยพี่น้อง เจ้านี่แซ่บเด้พี่น้องเอ้ย ลูกชิ้น พี่น้องจ้า มาเด้อจ้ากินนำกันเด้อพี่น้อง อร่อยอร่อยนะคะพี่น้อง ห้าห้าสิบบาทเด้พี่น้อง นี่น้ำจิ้มมันแซ่บแซ่บเด่น ซื้อน้ำอันเหล้าประจำพี่น้อง ซื้อกินนำเขาตลอด เขามาขายประจำอยู่บ้าน พี่น้องจ้าน้ำจิ้มก็แซ่บแซ่บพี่น้อง อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ พี่น้อง ผักก็มีอัน กะหล่ำ ยอดไม้มิ่นพี่น้อง หอมสะระแหน่อ่าหอมใบม่อนนั่นล่ะพี่น้องจ้า นั่นเห็นบ่ ไม้มิ้นนะคะ พี่น้อง กับสลัดขอดเหี่ยวเหี่ยว <laughs> พี่น้องค่ะ มากินนำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆเห็นบ่ ฮ้อนๆเลยพี่น้องเอ้ย อร่อยมากนะคะพี่น้องค่ะมากินด้วยกันนะคะ พี่น้อง กินนำกันเด้อพี่น้อง ขี้ข้านหาอันเอาไม้มาอัน อัน เสียบพี่น้อง ก็เลยอัน ปากเป่าๆได้ยินบ่บุ พี่น้องจ๋าได้ยินไหม ฮ้อนโอ้ พี่น้อง ฮ้อนฮ้อน รสยาหินอีกแล้วพี่น้อง แซ่บๆ น้ำจิ้มแซ่บแซ่บพี่น้อง เด้ อย่างยั่วๆอยู่ แต่แซ่บบ่พี่น้อง อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะพี่น้องขามาเด้อ รับกินปากก็ได้ มันเป็น กินคือลูกอมไม้มิ้นไหมพี่น้อง แบบ ลูกอมเพื่อ แนวเคี้ยว มันอ่อนมันหย่ำง่าย เจ็บแขวเอาแข็งบ่ได้พี่น้องเอาอ่อนๆมันเป็นลูกชิ้นปลา แซ่บ มาจ้า แซ่บๆ บ๊ายบายค่ะ